อ่าครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับอ่าที่เจออาการถังซักติดนะครับอ่าเครื่องซักผ้าซัมซุงหรือว่ายี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะครับอ่าที่ใช้อ่าเฟืองคอล่าเป็นตัวอ่าล็อกสปริงหรือคลายสปริงนะครับ อ่าทีนี้มันก็จะมีปลายคลัตช์คอยสับเฟืองคอล่านะครับ อ่าวันดีคือดีมันซักติดเลยนะครับอ่ามันหมุนฟรีไปด้านหนึ่งแต่อีกด้านหนึ่งมันติดนะครับอันนี้วิธีแก้ไขของเราก็ผมจะพาเข้าไปดูนะครับว่าเราจะแก้ยังไงนะครับ เห็นไหมครับ อ่าหมุนซ้ายได้นะครับหมุนซ้ายได้แต่หมุนขวามา มันมาไม่ได้ครับมันติดเลยครับมาไม่ได้ อ่าเห็นไหมครับ อันนี้ติดอ่าทั้งที่เราไม่ได้ทำอะไรให้มันเลยนะครับ ถ้าเรารู้ว่าเราไม่ได้ทำอะไรให้ปลายคลัตช์เลยหรือว่าเฟืองคอล่าเลย แต่ซักติดแบบนี้นะครับ อ่าวิธีง่ายๆคือเราจับถังตัวนี้ครับถังในตัวนี้ครับหมุน หมุนให้มันได้รอบนะครับเพื่อเพื่อที่จะให้มันคลายสปริงออกจาก แกนปั่นหมาดนะครับเนี่ยครับถ้าเราหมุนปุ๊บ เราหมุนตัวนี้ให้ขยับได้ที่ของมันปุ๊บมันจะซักได้เลยนะครับดูนะครับเนี่ยมันติดอ่า ซ้ายได้อ่าแต่ขวาไม่ได้ครับติดนะครับ ทีนี้เราจับตัวนี้เลยครับถังด้านในนะครับ ถังด้านในนะครับเราจับเลยนะครับ เราจับเสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็หมุนเลยนะครับ หมุนมาเลยครับ หมุนมาเรื่อยๆครับ อ่าหมุนจนมัน จนมันคลายสปริงออกได้ครับเดี๋ยวมันก็จะปั่นได้เลยนะครับ อ่าเห็นไหมครับไปได้แล้วครับ หลังจากเมื่อกี้มันซักติดนะครับติดขวาเดี๋ยวนี้ไปแล้วครับ อ่าสาเหตุมาจาก <coughs> อ่าหนึ่งเฟืองคอล่าแห้งจระบีมันกลับตัวยากนะครับทำให้มันดันปลายคลัตช์ไว้นะครับสองเราต้องเอาน้ำมันหยอดไอ้ตรงที่ล็อกปลายคลัตช์ด้วยนะครับบางครั้งนานๆเข้ามันเกิดความชื้น <coughs> มันอาจจะเป็นอ่าสนิมหรือว่ามันติดขัดเราเอาน้ำมันหยอดตรงปลายคลัตช์ที่มันอ่าดึงไปดึงมานั่นนะครับที่ล็อกปลายคลัตช์ที่ล็อกคลัตช์นะครับจากนั้นมาเราก็เอาเฟืองคอล่าออกมาใส่จระบีใหม่นะครับ อาการแบบนี้มันจะเป็นอีกได้อยู่นะครับเนี่ยครับอ่าถ้ามันเป็นเราแก้ง่ายๆโดยที่ขยับถังนี่แหละครับ อ่าขยับถัง อ่ามันจะจะไอ้พวกนี้นะครับมันจะหมุน อ่าหมุนไปทางซ้ายไม่ได้ครับมันจะมีเบรกนะครับทีนี้เราต้องหมุนมาทางขวานะครับเห็นไหมครับมันไปแล้วเนี่ยครับ อ่าเนี่ยครับ ชัดเจนนะครับสำหรับอ่าพี่น้องนะครับ <coughs> อ่าพี่น้องมือใหม่นะครับ อ่าอยู่ดีๆนะครับ หรือพ่อบ้านก็ดีนะครับ ถ้าดูแล้วว่าอ้าวมันสมัยซักติดเมื่อวานมันยังดีอยู่เลย สาเหตุมาจากจระบีเฟืองคอล่าแห้ง และประกอบกับ ที่ล็อกเฟืองอ่าที่ล็อกคาร์ดปลายคลัตช์ครับ มันฝืดครับมันกลับตัวไม่ได้นะครับอ่าสปริงดันมันไม่ไหวมันก็เลย <coughs> ปล่อยให้ อ่าเฟืองคอล่าขยับ พอเฟืองคอล่าขยับเข้ามาปุ๊บนะครับสปริงรัดแกนเลยนะครับพอสปริงรัดแกนปุ๊บมันทำให้อ่าเวลาซักนะครับมันจะติดข้างนะครับเนี่ยครับ อ่าพอเรารู้แบบนี้แล้วนะครับว่าเป็นสายแบบนี้ปุ๊บเรามาขยับตัวนี้ดูนะครับหมุนมาเลยนะครับหมุนถังในนะครับหมุนมาหมุนมาเลยครับ พอมันได้จังหวะปุ๊บมันก็จะซักได้ซักดีเลยนะครับไม่ติดเห็นไหมครับไม่ติด อ่าทีนี้ถ้าเรารู้แบบนี้แล้วปุ๊บอ๋อเป็นแบบนี้นี่เองถ้าเราปล่อยไว้แบบนี้มันก็จะเป็นอีกได้อยู่นะครับเราต้องถอดเฟืองคอล่าออกมาใส่จระบีใหม่เพราะมันแห้ง และไปหยอดน้ำมันอ่าอะไรก็ได้ทำให้ไอ้ปลายปลายคลัตช์ที่เป็นสปริงนะครับอ่าลื่นไหลดีปุ๊บมันก็จะเข้าสู่ระบบของมันได้นะครับเพราะว่าปลายคลัตช์ไม่สับเข้ามาหาเฟืองคอล่านะครับปลายคลัตช์จะไม่สับเข้าเฟืองคอล่าเพราะว่าอ่ามันค้างเพราะว่าไอ้ตัวล็อกด้านบนมันเป็นสนิมหรือว่ามันฝืดนะครับและอีกอย่างหนึ่งเฟืองคอล่าเฟืองคอล่าที่ติดกับแกนนะครับที่สวมสปริงอยู่นะครับมันทำให้อ่า มันแห้งครับมันกลับตัวได้ยากครับที่นะครับมันจะกลับตัวได้ยากหมุนไปหมุนมาลำบากครับทีนี้จังหวะนั้นอ่าระบบสั่งงานมันไม่สนใจมันจะสั่งซักอย่างเดียวนะครับทีนี้ถ้าเราเห็นอาการแบบนี้ปุ๊บนะครับอ่ามาจับถังด้านในแล้วครับหมุนนะครับหมุนพอหมุนได้รอบปุ๊บมันคลายสปริงไปในตัวจากแกนปั่นหมาดนี่เลยนะครับมันก็จะซักได้ซักดีเลยนะครับอ่านี่นะครับ อ่าสาเหตุมาจากจระบีแห้งปลายคลัตช์ ไม่สับเฟืองคอล่าเนื่องจากว่ามันฝืดเท่านั้นเองครับถ้าเราสังเกตว่าอ้าว เราไม่ได้ทำอะไรให้มันเลยนี่ เมื่อวานยังซักอยู่ดีๆแท้ๆตอนนี้มันเป็นแบบนี้อ่าทีนี้ถ้าเป็นแบบนี้แล้ว อย่าไปงัดไปแงะมันนะครับตรงนั้นนะครับเราจับตัวนี้ก่อน แล้วก็หมุนนะครับ อ่าหมุนถังให้มันได้ขนาดของมันแล้วสังเกตดูว่าเวลามันซักมันไปได้หรือยังอ่าเราเราหมุนมาจนจนมันไปกับ กับซ้ายกับขวาได้สะดวกก็ถือว่าใช้ได้ อ่าจากนั้นมาหลังจากที่มันซักเสร็จเราก็ไปถอดเฟืองคอล่าออกมาทาจระบีใหม่นะครับแล้วก็ไปไปดูไอ้ที่ล็อกปลายคลัตช์นะครับให้มัน เข้าล็อกมันดีนะครับมันก็จะโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวมาให้ดูก่อนนะครับ อ่าเนี่ยครับอ่าปลายคลัตช์แบบนี้มันมันจะฝืดตรงนี้ครับเนี่ยครับตรงหัวพวกน็อตพวกนี้ครับ อ่ามันจะฝืดครับมันติดทีนี้ หลังจากที่มันจะมันจะปั่นมาหรือว่ามันซักแบบนี้ครับมันลงไม่ไม่ได้ครับเนี่ยครับมันจะไปแบบนี้ไม่ได้เพราะมันฝืดและประกอบกับไอ้ตัวนี้ก็ฝืด ประกอบกับไอ้ตัวเฟืองคอล่าก็แห้งนะครับมันเลยค้างอยู่แบบนี้ไม่ลงมาแบบนี้นะครับมันจะค้างอยู่แบบนี้ทำให้ซักติดนะครับพอมันซักติดปุ๊บเราก็หมุนถังด้านในวนจากนั้นมาแล้วก็เอาน้ำมันมาหยอดพวกนี้ครับ มาหยอดพวกนี้นะครับแล้วก็ถอดเฟืองคอล่าออกมา ไปใส่จระบีใหม่ให้มันโล่งมันลื่นดีมันก็เวลามันสับเข้าไปมันก็จะโอเคแบบนี้เลยนะครับเนี่ยครับ อ่าถ้าตอนที่มันติดมันจะค้างประมาณนี้ครับเนี่ยครับมันจะคายออกมาประมาณนี้นะครับ เพราะมันไปไม่ได้หนึ่งตัวนี้ฝืดสองเฟืองคอล่าแห้งนะครับอ่าเราต้องใส่จระบีใหม่และน้ำมันหยอดพวกนี้ให้มันลื่นลื่นสับกันแบบนี้ดีมันก็โอเคนะครับ อ่าอันนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับหลังจากที่มันซักติดนะครับแล้วก็หมุนถังมาเรื่อยๆจนได้รอบของมันจนถังด้านในตัวนี้ครับมันมีแกนปั่นหมาดอยู่ในตัวของมันเพราะตอนนั้นสปริงรัดแกนมันไว้มันเลยทำให้มอเตอร์ซักติดเลยนะครับมันจะเอาถังนี้ไปด้วยนะครับมันไปไม่ได้เพราะว่ามันมีเบรกอยู่เนื่องจากว่าเดนน้ำยังไม่ได้ดึงเท่านั้นเองครับถ้าเดนน้ำดึงมันก็จะถังนี้ก็จะวนตามเลยนะครับแต่ว่ามันไปไม่ได้สายพานก็เลยจะเริ่มหย่อนยานเสียงดังจื้อจื้อเพราะฉะนั้นแก้ไขตามที่ผมบอกนี่นะครับแน่นอนนะครับ เอาแล้วนะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับอาการซักติดอย่างที่ผมได้แนะนำไปนะครับลองไปเอาไปทำดูนะครับรับรองว่าใช้ได้ผลแน่นอนนะครับอ่าสุดท้ายคลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่กดติดตามให้กำลังใจผมนพดลศรีมาลานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ